สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูเอมค่ะ ในหน่วยวันปีใหม่นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ ครูเอมนะคะก็จะมาเล่านิทานให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังนิทานกันได้เลยค่ะ นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันปีใหม่ กุ๋งกิ๋งแสนเบิกบาน เตรียมแต่งบ้านไว้รับรอง รวมมิตรญาติพี่น้องร่วมฉลองส่งท้ายปี แม่เตรียมซื้ออาหารทั้งคาวหวานจัดเต็มที่ ผักผลไม้เลือกอย่างดี พ่อช่วยชี้เดินเพลินใจ ยามค่ำสองข้างทางแสงพราวพร่างสว่างไสว ระยิบระยับประดับไฟ สวยจับใจรับเทศกาล รุ่งเช้ารีบช่วยกันขมีขมันตกแต่งบ้าน สายรุ้งประดับงาน ยิ้มเบิกบานรอเวลา ทุกคนอิ่มเอมใจญาติใกล้ไกลมาพร้อมหน้า พูดคุยกันเฮฮา กินอิ่มหนำสำราญใจ มาถึงช่วงสำคัญลุ้นของขวัญวันปีใหม่ กุ๋งกิ๋งยิ้มดีใจ ได้กล่องใหญ่ไปครอบครอง เที่ยงคืนใกล้เข้ามานับเวลาเตรียมฉลอง ทุกคนคอยจ้องมอง สี่สามสอง พลุพร่างพราว สวัสดีวันปีใหม่ ทุกข์หมดไปสุขยืนยาว แสงพลุส่องสกาว ทุกคนกล่าวคำอวยพร กุ๋งกิ๋งเริ่มตาพลือ แม่จูงมือส่งถึงหมอน หนูน้อยล้มตัวนอน หลับตาปลิ้มยิ้มสุขใจ รุ่งเช้าตื่นไปวัด พ่อแม่จัดของเตรียมไว้ หนึ่งมกราคมขึ้นปีใหม่ บุญส่งให้ใจชื่นบาน อิ่มบุญอบอุ่นใจ เพลงปีใหม่ดังขับขาน ทุกคนยิ้มเบิกบาน สุขสำราญวันปีใหม่เอ่ย อ่าก็จบกันไปแล้วนะคะ เด็กๆสำหรับนิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งสุขสันต์วันปีใหม่นะคะ เด็กๆคะในนิทานกุ๋งกิ๋งได้ทำอะไรบ้างคะ อ่าใช่แล้วค่ะ ได้ไปซื้อของเพื่อเตรียมทำกับข้าวไว้เลี้ยงปีใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้จับของขวัญนนั่นเองค่ะ อ่าและเมื่อถึงตอนเช้านะคะ กุ๋งกิ๋งก็ได้ไปทำบุญที่วัดกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อ่าเมื่อเด็กๆฟังนิทานจบไปแล้วนะคะ เด็กๆสามารถนำนิทานไปบันทึกลงในสมุดบันทึกนิทานได้นะคะ และสำหรับปีใหม่นี้ครูเอมนะคะ ขอให้เด็กๆของครูเอมทุกคนนะคะ มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับวันนี้ครูเอมต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วไว้เจอกับครูเอมได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ